แพท ณปภาเผยโมเมนต์สุดฮาพีชานนท์นั่งแก้บนอยู่ห้องพระพร้อมน้องเรซซิ่ง เรียกว่าไวยิ่งกว่า ห้าจี สำหรับสาวแพท ณปภาที่ประกาศกลางรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ว่าตอนนี้ตนได้เลิกกับหนุ่มพีชานนท์แฟนหนุ่มรุ่นน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำเอาพิธีกรร่วมอย่างปุ้ยพิมลวรรณถึงกับกุมขมับกลางรายการ ล่าสุดช่วงเย็นชาวเน็ตก็เป็นงงอีกครั้งเมื่อสาวแพทออกมาไลฟ์ขายของกับหนุ่มพี ซึ่งในระหว่างไลฟ์ แพทยังเรียกพีว่าพ่อเหมือนเดิมแพทจะบอกว่าเรื่องเลิกกันไม่ใช่คอนเทนต์ตีกันจริงๆเก็บของจริงๆอีกด้วยก่อนที่แพทจะบอกว่าให้พีเริ่มจีบแพทใหม่อีกครั้ง เพราะคบมาสองปีเริ่มอ่อนล้าอ่อนแรงและแพทยังบอกต่ออีกว่ารักต่างวัยก็ตีกันดีกันแบบนี้แหละ ถ้าใครที่ติดตามก็จะรู้คู่เรารักกันตีกันแบบนี้แหละ ก่อนที่แพทจะขอให้แฟนๆกดหัวใจให้ถึงสองล้านแล้วจะกอดกันให้ดูจนเมื่อหัวใจถึงสองล้านพีก็บอกแพท เพื่อที่จะขอกอด และสุดท้ายแพทก็ต้องยอมให้พีคอดตามสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนๆซึ่งแพทบอกว่าตัวเองนั้นโสดหกชั่วโมงและโดนแซวว่าโสดทิพย์แพทได้คุยกับพีแล้วและพีมาขอโอกาส และแฟนๆก็เชียร์ว่าไม่ให้โสดก่อนที่แพทจะบอกว่าฉายา แปดจี ไม่ได้มาเล่นๆล่าสุดสาวแพทได้เผยคลิปวิดีโอเผยให้เห็นพีชานนท์และลูกชายน้องเรซซิ่งที่กำลังนั่งไหว้พระ ถวายน้ำแดงและสิ่งของต่างๆเพื่อแก้บนอยู่ที่ห้องพระอย่างตั้งใจ โดยทางฝั่งหนุ่มพีได้บอกไว้อีกว่าสาเหตุที่มาแก้บนเพราะเจ้าตัวได้บนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่า ขอให้ได้อยู่บ้านนี้ต่อและง้อสาวแพทสำเร็จซึ่งทุกอย่างก็เป็นดั่งที่สมปรารถนาแล้วจริงๆหนุ่มพี จึงพาน้องเรซซิ่งมาแก่บนทำเอาแฟนๆได้ชมก็ยิ้มตามไปเลยทีเดียว